คุณเป็นคนคิดมากหรือเปล่าครับ คิดวนอยู่กับคำพูดใครบางคน คิดไปล่วงหน้าถึงเรื่องที่ยังไม่เกิด จนบางครั้งเหนื่อยมาก ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไร ถ้าเคยเป็นแบบนี้ คุณไม่ได้แปลก แต่คุณอาจกำลังถูกสมองของตัวเอง คิดเผื่อมากเกินไปโดยไม่รู้ตัว สมองกับนิสัยคิดล่วงหน้า สมองมนุษย์ถูกออกแบบให้ไม่วางใจอนาคต มันจะเตือน เตรียม และประเมินอะไรจะเกิดตลอดเวลา เหมือนระบบป้องกันตัว เช่น ถ้าคนนั้นตอบสั้นๆ แปลว่าเขาไม่พอใจเราหรือเปล่า ถ้าหัวหน้าเงียบ แปลว่าเราทำพลาดไหม สมองไม่ได้รอให้เรื่องเกิดขึ้น แต่มันเดาความแย่ไว้ก่อน เพื่อให้เรารอด และนั่นทำให้เราคิดมาก คิดมากไม่ใช่ความผิด แต่ควรมีขอบเขต ความคิดที่เตรียมตัวล่วงหน้าไม่ได้ผิดครับ มันคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นมนุษย์ แต่เมื่อไหร่ที่คิดมากจนไม่กล้าทำอะไรเลย นั่นแหละคือกับดัก เพราะความคิดนั้นไม่ได้ช่วยให้เราแก้ปัญหา มันแค่หมุนวนทำให้ใจเหนื่อย
วิธีหยุดวงจรคิดเผื่อ ถามตัวเองว่า คิดมากหรือคิดเตรียม เขียนความคิดออกมา แล้วดูว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วหรือยัง พูดกับตัวเองว่า ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ และลองแยกให้ออกว่า อะไรคือความคิด กับอะไรคือความจริง สมองไม่ผิดที่คิดเผื่อ แต่มันไม่ใช่ทุกความคิดที่เราต้องเชื่อ ถ้าคุณคิดมากบ่อยๆ จนรู้สึกเหนื่อย อาจถึงเวลาที่คุณต้องพักจากเสียงในหัวตัวเอง กดติดตามไว้เลยนะครับ เพราะผมจะช่วยคุณรู้ทันสมองและเบาความคิด ที่นี่คือ รู้ไว้ไม่โง่ แล้วพบกันใหม่ครับ